สำหรับพวกเราปลื้มไหมเนี่ย
ปลื้มเจ้าค่ะ
น่าจะปลื้มมากๆเนาะ
ปลื้มมาก
ปลื้มมากครับ นะแล้วปลื้มกับพระอาจารย์มากๆเลยเนาะ ครับ สุดยอดเลย หลวงพี่ยังเคยเมื่อวานก็เปรยๆกับ ได้
อันไหนมันยาวก็ตัดหน่อย จะได้ใส่ถุงได้
น้องไทย
เรื่อยๆอยู่นั่นน่ะ นั่นน่ะอยู่กับ
นี่ไงป้า
อยู่ไปเลย
อยู่ใกล้ฉัน ไม่น่าจะ
เริ่มพัฒนาแล้วตั้งนานแล้วได้เป็นวัดตัวเองตั้งนานแล้ว <laughs> ได้มีสิทธิ์เป็นเจ้าของตั้งนานแล้วเพิ่งมาพัฒนา <laughs>
เอามีด
เพิ่งว่างกัน
เอามีดดีกว่าเนาะ มีดสับเลยเหรอป้ามีดใหญ่ๆเลยนะ
มีดมันไม่รู้ มีหรือเปล่าเขา
มีดใหญ่ ป้ายมป้าน่ะป้ามานี่มานี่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 ไม่มีดนี่ไม่ได้ไม่ได้ ไม่
มันเหนียว
มันไม่เหมือนเมืองไทยนะ
<laughs>
เอามีดดีกว่ามีด
เข้าไปเข้าไป
เหนียว
<laughs> เก็บเอามากองไว้ พัฒนาโดยไทย <laughs> แล้วก็พี่มุ้ย
เฮ้ยป้านี่ อ๋อ โอเค เข้ามาดิ
ก็เคลียร์หมดนี่คงงานเยอะเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่ได้เคลียร์มาตั้งนานแล้ว คือข้างตัวโบสถ์นี่อยากให้มันเอี่ยมไง ข้างตัวโบสถ์ไม่อยากให้มีต้นไม้บังเพราะว่ามันจะทำให้ตัวโบสถ์เราเสียด้วย โบสถ์ไม่สง่าด้วย นี่คือข้างตัวโบสถ์นี้จะเคลียร์ออกหมดเลย ไม่ให้รก ระวังนะ <laughs> อย่าไปใกล้มีด
เดี๋ยวมันจะ
<laughs> เอาไทเลอร์มาเรื่อยนะ
มาค่ะ
<laughs> เลื่อยอันเล็กๆระวังมีดนะไทเลอร์
เอาเลื่อยนี่เลื่อย ให้เรามานี่มานี่เลยมามามาไปอันนี้เลื่อยเลย
นู่นเลื่อยนู่น
เอามือสองมือไม่ใช่จับมือเดียว
ไทเลอร์จับเลื่อยเล็กๆก็ได้เลื่อยนี้มันใหญ่ไป
เออ
นั่นเลื่อยเล็กๆอ่ะกำลังดี
นี่ลูกนี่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 ดูดูดูให้เราทำอย่างนี้เหยียบไว้แล้วก็เลื่อย เหยียบไว้อันนึง เอาเลื่อยเลย
เลื่อยเลยไทเลอร์
เลื่อยเลยเลย เออจับไว้อันนึง นี่จับ เออได้แล้วค่ะ หักเลยลูก หักเลย หักหัก นั่น
ใส่แว่นเหมือนคนเยอรมันเลยนะเนี่ย ชอบใส่แว่นเหมือนคนเยอรมัน
แล้ว อ่ะหักหักหักเออ
ทีนี้ก็ทำความสะอาดข้างโบสถ์ให้สวยงาม
ที่มันถ่ายได้
ใช่มันคาดแล้วอ่ะคาดเอาใบไม้ออกอ่ะ
ให้
ปลูก
เดี๋ยวก็จะเอาใส่ถุงดำหมดแหละใบไม้พวกนี้
ก็เลยก็ตัดที่คาดไงโยมจะมากองไว้ทีเดียว
ยังไม่ได้เอามาเลย
เนี่ยเห็นไหม
เออเออ ที่มีรักก็ไม่มีนะกรรไกรหาแล้วผมพี่กะว่าจะเอามาแล้วล่ะหาแล้ว อ่า
เขาทำยา
ลากไปเลยฮะเลอร์
สมอ นั่นเหมือนนั่นไงเขาเรียก สมออ่ะเขาเรียกอะไรนะ
นู่นลากไปให้ป้านู่นไทเลอร์ไทเลอร์ลากไปให้ป้าตัด
สมอน้ำก็มีสมอทะเล
ลากลาก
ยา
ข้างโบสถ์ เที่ยง ก็เราขนไปศูนย์ขยะ เรากองแล้วก็ตัดแล้วก็ หาอะไรมาใส่ไว้ก่อน <laughs>
ยา มุติน
เอาสาธุสาธุ
เรียนมาตั้งหลายวันแล้ว มาตั้งหลาย
เอาดิ เอาสาธุ สาขามันไม่สวยไทยบอก
อะไรนะ
กิ่งก้านสาขามันไม่ดูฟอร์มมันไม่สวย แล้วก็มันอยู่ชิดกับโบสถ์ตรงนี้ด้วย
แล้วไม้อ่อน
มันไม่ได้อยู่ข้างนอก
เป็นไม้อ่อนไง
เออ
มันจะดูสวยเลยลุงพี่เรา
เออเออใช่ เพราะว่าตรงนี้มันชิดกับโบสถ์ด้านใน ถ้าเกิดมีอะไรเกะกะมันจะไม่สวย ด้านในควรจะเป็นต้นเรียบๆ เล็ก
แล้วตรงนี้ผมก็วางหินข้างนี้
ๆเออเออ
นั่นแหละ ลองดูมันได้
เราซอยเป็นกิ่งเล็กๆไว้ เพราะว่าจะได้ทิ้งง่าย
ได้
เออเออ
ไม่เป็น
อ้าวจัดเลย ต้องเลื่อยเลื่อยฝั่งโตก่อน ฝั่งแข็งก่อนฝั่งนั้นมัน
อันเล็กนะป้าฟันได้
เออเออ เออฝั่งโตเลื่อยง่าย
เพราะอันเล็กป้าฟันได้
ระวังป้า เออ เลื่อย
เป็นที่ไหนเนี่ย เป็นหรือเปล่า ไม่เป็น ไม่เคยทำ
<laughs> เดี๋ยวจะสอน <laughs> เดี๋ยวจะสอน
ไกลไหม ไปเดินป่ามากกว่านั้น
สาธุสาธุสาธุสบายสบาย <laughs> ถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวเอาจักรยานไปวางไว้
เออจักรยานไปวางไว้หนู
<laughs>
ไม่รู้จักไหม
ข้างโบสถ์ สะอาดแล้วเดี๋ยวค่อยเอาคราบมาเก็บกวาดใบไม้อีกทีนึง เดินได้ ไหวปะ <laughs>
อีกนานนะครับหลวงพี่
ไม่คมแล้วนะ
ไม่ต้องทำอย่างนั้น บอกไม่ต้องจะถ่ายให้น้องปื้มดู
<laughs> เออ มีปืนพร้อม มีแว่นตาพร้อมสุดยอด
อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
ไปได้มาเมื่อวาน3 กล่อง
น้ำนี่อะไร
อันนี้ของพี่ด้วยนะนี่
ก็ย่อแยกแยก
แยก หนูว่ามันเหมือนไอ้พันธุ์อะไรนะพันธุ์ดาวซ้ำหรือว่าพันธุ์อะไรบ้านเราอ่ะ
เออ
มาอีก
แกเดินมาคุยอะไรก็ไม่รู้กับเคส
เหรอ
ใช่
เฟรนนะ
<laughs> ลุง โอ้ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากสวยมากเลยนะ
เออ
<laughs> ถ้าเกิดโคนต้นมันสวยๆเนี่ยมันสุดยอดเลย
ใช่ เนาะ
จะพระไป ไปแล้วเสาะแสวงหา
เนาะ
ไปที่ป่า
เนาะ เพราะว่าขนาดวนิดาบอกว่าอัมสเตอร์ดัมก็มีสวนไม่สนใจอะ ไปเบนน่ารักไปมั่งไม่ไปมั่งไปแล้วก็รีบกลับ พี่รถแกถึงตามหาตามตัว เหมือนพี่ว่าไงไปทำบุญเสร็จแล้วก็กลับไงพี่ต้อยไม่ใช่อย่างนี้นะ มาเนเธอร์แลนด์
เข้าไป เข้าไปทอด
มาแล้วก็จบนะ
กลุ่มปุ๊บมันก็จะเกิดความสามัคคีกันเหมือนวัดเราอ่ะ ช่วยกัน
ผลไม้ละมือ
เทดินเทหินเจดีย์ มันก็ คือเราทำนี่คืออำนวยความสะดวกให้ช่างเขาเขาจะได้มีเวลาทำอย่างอื่นเพราะว่าเขามีเวลาจำกัด
ค่ะ เดี๋ยวพอเราเต็มเขาจะได้มาเอา
ใช่ใช่ ก็เรียงๆเพราะว่ารถนี้ก็ประมาณสักไม่รู้วิจำไม่ได้ ว่ากี่ร้อย200-300นี่แหละ
อะไรเหรอ
นี่ที่ทิ้งขยะนี่
ค่าเข้าอ่ะ
อ่า
เขาคิดเป็นวันหรือเป็นอาทิตย์
เป็นเดือน
เป็นเดือน
อ่า
จริงๆแล้วเขามาเอาเองใช่ไหม
เขามาเอาเองเขามาเอาเอง
ถ้าเกิดเราเต็มเมื่อไหร่อ่ะหลวงพี่
อืม
เขาก็มาไว
มันมืด
สองคน ไว้ตรงนี้ก่อนไว้ตรงนี้ก่อน
นี่ยะ ยะ ยะ
เขามี จำกัดนะว่าทิ้งอะไรได้บ้าง
เอาพวงไปก่อนนะ
เอาพรมไปก่อนเพราะว่าเขามีข้อกำหนดอยู่เห็นท่านอ่านให้ฟังอยู่ว่าเขาทิ้งอะไรได้บ้าง
แต่พวงได้
พรมได้ ยิบซ้ำไม่ได้เขาไม่ทิ้ง
จ้า
Bouwafval. Allemaal bouwafval, hoppakee.
เออแต่ในเขียนอันนั้นเขาเขียนว่ายิบซ้ำไม่ได้
ฮะ
ยิบซ้ำ
ยิบซ้ำ
เออยิบซ้ำไม่ได้
อันนี้มันเป็นอะไรได้นี่มันเป็น
Nee, daar gaat.
ซีเมนต์
Daar.
ในกระดาษที่เขาเขียนไว้อะนะ
Wat? Dit is bouwafval.
เห็นหลวงพี่ท่านอ่านให้ฟังอ่ะว่า
Dit is geen.
จับยังไงเนี่ย
เออ
โอเค ฮะ หนูว่าผอมลงเยอะเลยอ่ะ จะ กันนิด
ถ่ายรูป
Dat mijn nak.
เดี๋ยว ไม่ได้
Ah, daar, laat vallen.
มันจะเกินแรงเราได้ไง ถ้าหนูจะทำอ่ะพี่ต้อย อย่า
Nee,
มา
die moet je beneden leggen. Dan maak je vlakke ondergrond, schat.
อย่า ดันเลย Ik doe eerst een hele vol. En dan hier dadelijk wij kunnen.
Nee,
ฮะ
je moet vlakken maken.
อย่า
Vlakken.
หลวงพี่ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว <laughs> วิดีโอ เออ ยิบซ้ำ ฮะ
Dat mag er allemaal in.
ฮะ
Dat mag er allemaal in.
Kan niet meer, nog meer gebruiken? Dit nog mooi.
Nou, neem het mee naar huis.
Maar wat, hoe?
Nou, dan ga ik het in de schuur ophangen of zo, weet ik het.
Planken, ja.
<laughs> เอาพี่เดือนอีกไม่กี่ชิ้น
ไป
แล้ว
รับบุญ คนอื่นเขารับบุญแล้วพี่เดือนยังไม่ได้รับบุญไปรับไป
เหลือยิบซ้ำ
เออ ขึ้นได้ไหมเนี่ยยิบซ้ำพี่ต้อย ได้ไหม
เคสบอกว่าได้นี่เคสอ่านอยู่
Nee.
โอ้เราคิดว่าไม้ ยิบยิบ
เอาอะไร <laughs>
The last one.
Ja, ja.
สาธุค่ะ ค่ะ
Alleen dit mag er niet in.
ไม่ได้
นี่ระวังมันร้อนนะมันมีตะปูด้วยนะ
อันนั้นต้องแยก
Plastic. Mag niet.
นี่มักนี่
Nee.
ฮะ
And the house in here?
Nee.
แอนลอดา เกสดา
Nee, dat is mijn, dat mag niet.
มักนี่
Nee, heb je een apart.
โอ้โห
Wil je die ook weghouden? Zeker weten.
ไอติม โอเค นะ โอเคโอเคเดี๋ยวตามไป ไทยอยากให้มันสวย <laughs> ไม่เหนื่อยเลย ยิ่งทำยิ่งอยากให้มันสวย
ไอ้นี่เอา
ระวังขาเขาลูกระวังขา
ถอดก็ถอด
อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาเอาแต่อันนี้
ก็ถอดขาป้านะ
เอาแต่ไอ้นี่ อันนี้บินอ่ะ อันนี้บินอ่ะเอาเร่งตักเนี่ยตัก
ให้หน่อยนะ
ตัก โอ้ยต้นนี้มีหนามด้วยอ่ะ แล้วไม่บอกหนูฟ้าเต็มที่เลย มีหนามต้นลายเนี่ย
ไม่ มันต้องตัดสั้น
ต้นนี้มีหนามนะ
ต้องตัดสั้นถึงจะใส่ถุงไม่ได้
อืม
โอ้โห
อันเดียวปิ๊บปิ๊บปิ๊บไป
ดูพี่
เออ
ปิ๊บปิ๊บอีกหน่อยได้ไหมเพราะว่าย่าใส่ถุงไม่ได้
โอ้โหถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs> สะเกี้ยงเลย <laughs> สุดยอดเลยโอเคโอเค ใส่รถ <laughs> ใส่รถหลวงพี่ไม่ใส่ ไม่หลวงพี่ไม่ใส่
น่าจะมี
Water water water
มีมันต้องมี
หนามเหรอ
ไม่มี
มี
อ่ะ
มีเหรอ มีหนาม
ลองนั่งดูดิ
เลยนั่ง นั่งนะ แต่ก้นหนามเข้ามาเลย
Hadden wij een trapje zijn.
โอเควะพอ
ไอ้
เอ่อ
นกตึกอะ
Ja.
พอ
Maar eigenlijk je moet wel de trap nodig, hè?
Deze.
Ja, die.
Ja, die. Die. Die ook niet.
Ja, niet.
Ja.
เป็นสวนแล้วหลวงพี่
เริ่มเป็นละเริ่มสวยงามแล้ว ก็ปล่อยให้มันรก
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเอาหินนี่พวกนี้ก็ได้เอามีแค่หินแดง แล้วจะดูสวย
ไม่ต้องออกแบบแล้วไปมา
พี่ท่านเอามาให้ คุณโยม
โอเค
พี่อ๊อฟออกแบบให้หน่อยดิจะทำไง
ยากเลย
บุกแล้วก็เบิกจริง
หอยหอย
ๆ
ตอนนั้นป้าเอา กลัวเหรอ
ไม่ต้องตัดแล้ว